สนับสนุนโดย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี เก้า Series รองเท้าโมโนโบซิกเนเจอร์ กลับเข้าสู่ The Voice season ห้า ในรอบ Battle และคู่สุดท้ายที่จะทำการ Battle กันในสัปดาห์นี้ คือลูกทีมของโค้ชก้อง คุณณัฐและคุณโอ คุณณัฐหนุ่มมาดนิ่งที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ จนโค้ชอดใจไม่ไหว หันกลับมาทั้ง สี่ คน และได้รับฉายาณัฐหันสี่
ตอนนี้คุณมีฉายาเป็นณัฐหันสี่แล้วนะครับตอนนี้
คุณโอพ่อค้าหนุ่มจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีเสียงร้องอันทรงพลัง จนทำให้โค้ชก้องหันมาในวินาทีสุดท้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ณัฐ โอโอโม
เชิญเลยค่ะ
มาเราจะมาร้องเพลงของ ออฟปองศักดิ์กัน แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
พอทราบว่าได้เพลงนี้ก็รู้สึกว่า เออมันเป็นเพลงที่เราเคยร้องมานานแล้วแล้วเราก็เราก็ชอบด้วย
ขนลุกเลยครับรู้สึกมัน โอ้เพลงนี้เลยเหรอ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
ตอนที่ได้ยินเสียงณัฐครั้งแรกนี้ ขนขนคอข้างหลังลุกขึ้นมาถึงหัวข้างบนเลยครับ
ฉันเหมือนคนกำลังจะตาย กาจะห
เสียงเขามีความแหบมีความมีเสน่ห์อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ฉัน เหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ
โอ้โหเสียงคุณโอแบบ
เธอจะให้ฉัน
กังวานเสียงแบบ
มีชีวิต
โหหนักแน่นมาก
ต่อไปอย่างไร
มีพลังมากครับ
ณัฐกับโอนี่เข้ามาด้วยเพลงสากลทั้งคู่เลยนะครับพอมาถึงซ้อมตะกี้นี้ แล้วเอาเพลงไทยให้เขาร้องก็รู้สึกว่าคู่นี้นี่เหนือความคาดหมายของผมมากผมไม่คิดว่าเขาจะร้องได้เพราะขนาดนี้ อันนี้สารภาพตรงๆว่าทั้งคู่ ทำได้ดีกว่าที่คิด
เธอจะให้ฉัน มีชีวิตต่อไปอย่างไร
คู่พี่ณัฐกับพี่โอโม่เนี่ยต้องบอกว่าอยากให้คอนเซปต์มันเป็นเหมือนผู้ชายสองคนที่อกหักมาหันหลังเล่าเรื่องราวของตัวเองไปพร้อมๆกัน ก็จะมีท่อนประสานนิดหน่อยอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่ผู้คนคาดหวังหรืออย่างที่เคยฟัง แต่ว่ามาในจุดที่เราคิดว่า แค่นี้แหละ
นั้นมันไม่
พอแล้ว
ไม่ใช่ฉั
ฉัน
น
เหมือนคนไม่มีกำลัง
ใช
เอ่อแถวๆนี้ครับก็เดี๋ยวลองไปทำกันบ้านกันดูนะ
โอเคครับ
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
หลังจากได้ซ้อมกับเป็น band แล้วก็รู้สึกว่าโอเคฮะมันเขาส่ง feel เราดีด้วยเราก็เลย
ฉัน เหมือน คนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึง
แบบรู้สึกง่ายขึ้น
ไม่มี อีกแล้ว กับเธอ
ไม่มีเหลือสักอย่าง อยาก
อยา ก ตา
เอ้ยพี่หนูชอบเมื่อกี้มากเลยอ่ะไม่มี
ตรงไหนครับ
ไม่มี
โอเค
อีกเอาอย่างนี้เลยนะ
โอเคโอเค
มันมันเป็นความรู้สึกเราจริงๆอ่ะ
โอเค
มันไม่ใช่ไม่มีอันนี้มันความรู้สึกเขาไงใช่ป่ะเรารู้สึกว่าไม่มีก็ไม่มีหนูชอบซื้อซื้อ
โอเค โอเคฮะ โอเค
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
สำหรับคู่นี้จะเป็นคู่ที่ถ้าจะพูดถึงในความ เพราะผมว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่เพราะที่สุดสำหรับในทีมผมในซีซั่นนี้
คาดหวังอะไรกับโชว์นี้ คิดว่าผมกับคุณโอก็พยายามที่จะถ่ายทอดออกไปให้คนฟังได้รู้ว่าเออเรารู้สึกยังไง
อยากให้มันออกมาเป็นเหมือนอย่างที่ตอนซ้อมอะครับผมเพราะว่าแค่ตอนซ้อมเราก็รู้สึกรู้สึกว่าเรา happy แล้วเราเรารู้สึกกับมันโอเคครับแค่อยากให้มันเต็มร้อยเวลาอยู่บนเวทีครับผม
ก็ขออวยพรให้ทำให้ได้ดีที่สุดแล้วผมคาดหวังว่าจะเป็น ดูโอที่เพราะมากๆผมจะรอฟังครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และนี่คือการ battle กันจากทีมของโค้ชก้องนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมสะเทือนอารมณ์เป็นที่สุด คนแรกมือกีตาร์หนุ่มเสียงซึ้งตรึงใจคุณณัฐครับ จะมา battle กับพ่อค้าของฝากพลังเสียงบาดลึกคุณโอ เริ่ม Battle
ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่ละคร ที่ฉันมองเห็นอยู่นี้ที่แท้มันคือความจริง
คือคนสองคน ที่บอกรักกัน และคนในนั้น หนึ่งคนคือคนที่ฉัน รักหมดหัวใจ
สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน
แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน
แต่ผู้ชายคน ไม่ใช่ ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป และฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
ไม่มี อีกแล้ว กับเธอ
ไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตายสิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉันฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
และฉันมันคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ
เธอจะให้ฉัน มีชีวิตต่อไป อย่างไร
ไม่มี อีกแล้ว กับเธอ
ไม่มีเหลือสักอย่าง อยาก ตาย
โอ้โห เรียกว่าเพราะมากๆเลยนะครับ ฟังแล้วอยากตาย <laughs> โค้ชดาครับ
คู่นี้ทำนั่งเกรงเลยค่ะ ก็คือแบบแอบจิกเบาะเล็กน้อย ทั้งสองคนมีมีอะไรที่ที่ต่างกันแต่โคจรมาเจอกันตรงกลาง แล้วก็มันเหมือนกีตาร์สองอันที่แบบมี character ต้องซื้อสองตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้ทำโชว์ออกมาดาเกรงนี่ถือว่าโชว์มันดีมากนะคะพี่ นี่คือคำชมค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชดาครับ โค้ชโชครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าโคตรเพราะเลยครับ คิ้วยังไม่หายย่นเลยเนี่ย คือมันดีมากเลยนะ คุณณัฐแบบว่าอารมณ์แบบว่าสุดยอด คุณโอคุณเป็นคนมี เขาเรียกว่าพรสวรรค์อ่ะ มันเป็นช่องเสียงที่ มันไม่ค่อยมีมนุษย์ทั่วไปจะไม่ค่อยมีนะครับ เป็นช่องเสียงที่ประหลาดอีกแบบอีกแบบหนึ่ง นี่เป็นแบบว่าหนึ่งในโชว์ที่ดีดีที่สุดของ The Voice เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับโค้ชโจอี้บอยครับ โค้ชสิงโตครับ
เพราะมากครับ ผมนี่แบบโอ้โห คือตอนพี่ณัฐร้องมานี่ก็ก็เพราะแล้วนะพอพี่โอมาเนี่ยเหมือนเหมือนแกเอามีดค่อยๆมากรีดข้างหลังผมอะ และกรีดช้าๆช้าๆแล้วแบบโอ้โหมันมันเพราะมากแล้วมันเข้าถึงอารมณ์เพลงทุกคำ ในเนื้อเพลงนะครับสุดยอดมากๆครับเยี่ยมครับ
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ เอาละครับโค้ชก้อง <laughs> หนักใจแน่นอนครับ
ทำไมคุณต้องทำให้ผมหนักใจขนาดนี้ คุณสองคนร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่เราซ้อมกันมา แก้ไขกันมา ปรับกันมาจนมาถึง เทคเมื่อตะกี้นี้ ผมประทับใจที่สุด ขอบคุณมากนะครับที่ ร้องเพลงนี้ออกมาได้เพราะขนาดนี้ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับโค้ชก้องครับถึงเวลาต้องเลือกแล้วนะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ผมขออนุญาตเลือก ผู้ที่จะ เข้าไปสู่รอบต่อไปนะครับ ผมขอเลือกณัฐครับ
คุณณัฐนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ เอาละครับ คุณโอครับมีอะไรจะคุยกับโค้ชก้องไหมครับ
ก็ขอบคุณโค้ชก้องมากๆตั้งแต่ที่ให้โอกาสตอนแรกเลยให้เลือกผมแล้วก็ขอบคุณคำแนะนำทุกอย่างครับ จนถึงรอบนี้ ขอบคุณครับ
เอาละครับขอเสียงเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโอครับ คุณกลับบ้านไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีโค้ชทั้งสามท่าน steal คุณนะฮะ ทั้งโค้ชดาโค้ชโจอี้บอยและโค้ชสิงโตนะครับ อาถามคนกดคนแรกก่อนดีกว่าโค้ชสิงโตก่อนครับ
ผมก่อนแล้ว
ทำไมถึง steal
คือเขาได้ใช้มีดมาปักหลังผม ซึ่งคุณจะกลับบ้านไม่ได้คุณต้องมาเอามีดเล่มนี้ออกไปก่อน
ออกไปก่อน
คือฟังเสียงเขาแล้วผมรู้สึกว่า มันสะกดอยู่หมดเลยครับ ถ้าได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ เราก็ จะไม่ต้องมานั่งแทงข้างหลังกันอีกต่อไป
อ่ะโค้ชโจยบอยแล้วครับ
ไม่รู้อะชอบมากอะเมื่อกี้เลยแบบ ชอบจริงๆนะเสียงดีแบบว่า น่าน่าร่วมงานกันมากๆเลย มาอยู่ด้วยกันเถอะ
สำหรับโค้ชดาวนะครับ
นี่เราต้องกลับมาแย่งกันอีกแล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ดาคิดว่าถ้าเกิดโอได้เข้าไปอีกอะดาว่าโอพัฒนาตัวได้อีกเยอะพัฒนาโทนเสียงการร้องทุกอย่างมันจะค่อยๆออกมาอีกอะค่ะดาก็เลยคิดว่าเรื่อง อาร์ แอนด์ บี เนี่ยนะ เขาถนัดและเขาคิดว่า โอเนี่ยจะต้อง เข้ากับเราได้ดีแน่ๆเลยอะ
ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าพี่จะเลือกใครก็ตามแต่ในสามคนนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเสียงพี่มากต่อให้พี่ไม่เลือกผมผมก็จะขอเป็นแฟนเพลงพี่ตลอดไปครับ
โอ้โห
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดดีนะพูดเหมือนไม่อยากได้ไปแล้วคนหนึ่งนะเหลือเราสองคนละ
อยากได้อยากได้อยากได้มาก
เออ
แต่กลัวเสียใจ
คือ เจ๋งมากอะ ทีมผมไม่เคยมีผู้ชายที่ร้องเพลงได้ขนาดนี้ มาอยู่ด้วยกันน่ะ ค่อนข้างจะการันตีว่ามันจะต้องดี
มาอยู่ด้วยกัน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 
ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน ยืนยันไปแล้ว
มาอยู่กับดามาอยู่กับดามาอยู่มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
โค้ชดาครับ
ค่ะก็แล้วแต่คือจริงๆแล้วทั้งสามโค้ชก็พร้อมที่จะช่วยแล้วก็พร้อมที่จะสานฝันให้โอต่อเหมือนกันทุกคนค่ะ
เห็นไหมพูดแบบกึ่งรับกึ่งสู้ทั้งคู่มาอยู่กับ <laughs> ของพี่นี่ไม่ใช่ว่าไปเลือกใครก็ได้เลือกพี่ ชัดเจนที่สุด
ฉันยังเกรงอยู่เลยเธอดูฉันยังนั่งเกรงอยู่เลย
ที่ที่ ที่บอกว่าให้เลือกใครก็ได้เนี่ย พูดอยากจะให้ประทับใจ
โอเคครับ
และจะได้มาอยู่ด้วยกัน ไม่ได้แบ่งรับแบ่งสู้เลยอยากให้มาอยู่ด้วยกัน มาเอามีดดาบออกไปที
จริงๆก็ขอบคุณโค้ชก้องมากๆที่เป็นคนที่ให้โอกาสผมตั้งแต่วันแรกถ้าไม่มีโค้ชก้องวันแรกตอนนั้นก็คงไม่มีใครสตีลผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆครับ
อ่ะเอาละครับ ถึงเวลาที่คุณโอจะต้องเลือกทีมใหม่แล้วครับ
เอ่อขอโทษครับพี่สิงโตขอโทษครับพี่ดาขอไปกับพี่โจเอง
คุณโอนะครับ ได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์กับทีมใหม่ทีมโค้ชจอยบอยครับ
จำได้ว่าคุณโอมาครั้งแรกก็ โค้ชหันคนเดียวหลังจากนั้นสิได้ทำงานร่วมกับโค้ชแล้วก็มาเจอช่องที่ตัวเองร้องออกมาแล้วมันเพราะขนาดนั้นน่ะ คุณพัฒนามาดี พวกเราก็ยินดีสนับสนุนนะครับ
โอเขาพัฒนาขึ้นมามากพัฒนาขึ้นมาดีมากผมรู้สึกว่ารอบล่าสุดเนี่ยเป็นรอบที่เขาร้องได้ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณโค้ชทั้งสามคนที่กดมาแล้วทำให้โอก็ยังอยู่ใน The Voice ต่อไป
และนี่เป็นเพียงการแข่งขันรอบ Battle ในสัปดาห์แรกเท่านั้น ยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกหลายคู่ ที่รอประชันความสามารถด้านเสียงร้อง ให้โค้ชได้ลำบากใจกันอีก และนอกจากความสนุกในรายการแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และเบื้องหลังรายการ พร้อมทั้งเล่นเกมรับของรางวัลได้ที่แอปพลิเคชัน The Voice by True Move H สี่ จี Plus ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store สัปดาห์หน้ามาร่วมลุ้นกันว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันคนไหนผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และใครจะได้รับโอกาสที่สองจากการ steal อีกบ้าง ใน The Voice Season ห้า รอบ Battle